สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกีนะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ และไม่ว่าจะอย่างไรค่ะ เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ และถ้าดูแล้วชอบและถูกใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตวางไพ่ก่อนเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก อ่ะ เรื่องการงานโอเคอยู่นะคะ การเงินก็ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงาน อ่า สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะ สังคมแวดล้อมที่คุณอยู่โอเค บริวารของคุณนะคะ บริวารที่ด้อยกว่าหรือว่าบุตรหลานของคุณ ก็โอเคอยู่ค่ะ อ่ะ มานะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็เรื่องของ โดยภาพรวมทั่วไปนะคะ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี คุณค่อนข้างที่จะเขาเรียก balance สิ่งที่มันสิ่งที่เจอเนี่ยค่ะ หรือว่า balance สถานการณ์ หรือว่าจัดการตัวเองได้ดีค่อนข้างดีเลยแหละนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะมีคู่หู ซึ่งคู่หูในที่นี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่า จิตวิญญาณภายในของตัวคุณเองที่คุณสามารถสื่อสารหรือว่าจัดการ mindset จัดการความคิดอะไรพวกนี้ค่ะ ของตัวเองได้ค่อนข้างดี เพราะมันจัดการตรงนี้ได้ดีค่ะ มันทำให้คุณ ทำงานหรือว่าจัดการหรือว่ารับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละตำแหน่งนะคะว่าเดือนนี้ของคุณนะคะเรื่องของการงานเป็นอย่างไร การงานนะคะมีงานหนักงานเข้าอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในความงานหนักงานเข้าตรงนี้ค่ะ คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรมากมายนัก มันเหมือนกับว่าวางตัวเองอยู่เหนือปัญหา คือถึงแม้ว่าจะงานหนักงานเยอะงานเข้ามีปัญหาให้จัดการคุณยังชิลได้อยู่อย่างสบาย อ๋อมีปัญหามาหรอ โอเค ฉันไม่ซีเรียส มีปัญหาก็แก้นะคะ แต่ไอ การแสดงออกแบบนี้ค่ะ มันไกลๆหรือว่าคล้ายๆกับการที่คุณปล่อยให้ปัญหามันเกิด แล้วค่อยแก้ แต่ไม่ได้คิดที่จะจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหา หรือว่ากันปัญหาไว้ตั้งแต่ ต้นเหตุอะค่ะนะมันเลยกลายเป็นว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องคอยแก้ปัญหาหรือว่ามันจะมีเรื่องอะไรมาให้คุณคิดคอยจัดการอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าดีถ้าจะให้ดีนะคะอาจจะต้องคิดหรือว่าแก้ไขปัญหาหรือว่า อาจจะต้องวางแผนงานกันใหม่ว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาตรงนี้ทำอย่างไรที่มันจะอุดช่องหรือว่ารูรั่วตรงนี้นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์อยู่เหมือนกันว่าพอมันเสียมากๆพอมันมีปัญหาเข้ามาให้แก้อยู่บ่อยๆมากๆค่ะเรื่องของการเงินนะมันส่งผลต่อภาพลักษณ์มันส่งผลต่อ image ของคุณความน่าเชื่อถือของคุณด้วยนะอ่ะระมัดระวังตรงจุดนี้นิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่การเงินค่อนข้างแย่อยู่เหมือนกันนะคะนะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือว่ามันเป็นช่วงที่อาจจะต้อง จ่ายอะไรสักอย่างแบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะมันเหมือนกับว่าคุณมีเงินอยู่ก้อนนึงมีเงินอยู่จำนวนนึงนะคะที่จะต้อง ใช้จ่ายอะไรอยู่แต่ว่าจะมีคนมาหารครึ่งหรือว่าจะมีเรื่องอะไรให้คุณมาหารครึ่งหรือแบ่งครึ่งตรงจุดนี้ว่าและที่สำคัญคือมัน มันสำคัญพอๆกันนะคะนะคุณอาจจะต้องจัดการตรงนี้ว่าตรงนั้นจ่ายได้ไหมตรงนี้จ่ายได้ไหมหรือว่าจัดการกองเงินปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะต้องใช้เขาเรียกว่า อาจจะ วางแผนเฉพาะหน้าวางแผนไปได้ประมาณหนึ่งนะเรื่องของการเงินแต่ว่าถึงเวลาทำจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งลุยไปเลยค่ะมันเหมือนกับว่าเราคุณจะมีเซนส์เรื่องของการเงินเป็นพิเศษนะ คือถึงแม้ว่าจะมันจะมีปัญหาให้คุณคิดให้คุณจัดสรรให้คุณจัดการอะแต่ว่าคุณจะรู้ได้ว่าฉันควรจะทำยังไงกับมันฉันควรจะจัดการกับมันแบบไหนนะคะเรื่องของการเงินถ้าใครคิดที่จะทำอาชีพเสริมอยู่ด้วยนะคะก็ สิ่งที่คุณคิดอะมัน เขาเรียกว่ามันท้าทายความสามารถของคุณหรือคุณอาจจะคิดหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันโอเคหรือเปล่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าไอ้สิ่งที่เราทำมันจะ work ไหมลองไปก่อนเลยค่ะนะในเรื่องของงานเสริมบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้คือลองต่อไปคือจริงจังแน่นอนเพราะว่า อนาอนาคตหรือว่ามีโอกาสที่จะได้จริงจังกับงานเสริมที่คิดตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าขึ้นตรงนี้เป็นต้นไม้ที่แบบว่าต้นไม้ยืนต้นคู่กันเลยนะมีโอกาสที่จะได้ทำคู่กับงานเสริมงานประจำค่ะอ่ะส่วนในเรื่องของความรักนี่สิไม่ work เท่าไหร่เลยนะคะชาวราศีพิจิกนะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะยุ่งหรือว่าจัดการนะกุ้งมองไปว่าคุณนะคะพยายามที่จะเข้าไปจัดการหรือว่า ถ้าคนมีคู่นะ คือคุณอะพยายามที่จะจัดการให้คนรักหรือว่าคู่รักของคุณนะคะเป็นไปแบบที่คุณต้องการนะเธอทำแบบนั้นสิเธอทำแบบนี้สิเขาเรียกว่าคล้ายๆกับว่าคุณออกคำสั่งให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้มากเกินไปหรือว่า ให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรเยอะมากนะคะจนเขาอะค่ะรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะนะคืออันเนี้ยนะขึ้นเป็นแบบหลายมือมากคือคุณอะจัดการเขาสั่งเขาให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามใจเราจนเขารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยที่จะต้องทำให้เราพอใจเหนื่อยที่จะต้องทำให้เราพึงพอใจ ให้เราถูกใจอย่างเงี้ยค่ะระมัดระวังนะคะว่าจะมีเหตุให้ต้อง convert ทางใครทางมัน หรืออาจจะมีปากเสียงที่แบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าหลุดความในใจออกมา แต่ว่าไม่ได้หลุดมาแบบซอฟต์ๆนะคะ หลุดมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ระวังตรงจุดนี้เลยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสด ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ เดือนนี้ ถ้ากำลังรอใครอยู่ ถ้ากำลังมองหาอยู่ เดือนนี้เงียบเหงาหน่อยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะ เขาเรียก มันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยๆกับเรื่องของความรักอะนะ เหนื่อยกับเรื่องของความรัก หรือคุณคาด คาดหวังกับความรักอะค่อนข้างสูง คาดหวังกับคนที่จะเข้ามาค่อนข้างสูงว่าจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะ มันเหมือนกับว่าช้อยของเราอะมีตัว เขาเรียก มีเช็คถูกอะในตัวคนที่จะเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งคนที่จะเข้ามาเขาไม่ได้มาก เขาไม่ได้เพอร์เฟกต์ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นนะ ถ้าคุณกำลังรอใครแบบนั้นอยู่นะคะ คนที่เข้ามายังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ ถ้าอยากจะมีความรักจริงๆ ลองลดสเปคลงนะ ลองลด ลดสเปคลง ลดคุณสมบัติบางอย่างลง และจะอาจจะทำให้คุยกันได้นะ อ่ะ ส่วนในตำแหน่งของสังคมแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะ สังคมแวดล้อมที่คุณอยู่ตอนนี้ต่างคนต่างทำงานกันค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก เหมือนประมาณว่า เอ่อ ทั้งคุณและเขาเป็นสังคมตอนนี้นะ กุ้งมองไปในเรื่องของการงานเลยนะคะ สังคมแวดล้อมของงาน คือเขาเรียกว่าแข่งขันกันค่อน ค่อนข้างสูงนะ แข่งขันกันทำผลงาน แข่งกันทำงานให้หัวหน้าเห็นนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบว่าประจบเอาใจอยู่เหมือนกันด้วยแหละนะ แต่ว่าคุณไม่ใช่แบบนั้นนะสิ แต่ว่าคุณไม่ใช่แบบนั้นน่ะ คุณเลยรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้าพวกกับเขา คือคุณน่ะเน้นที่ฉันโชว์ผลงานนะ โชว์ผลงานของตัวเองมากกว่า แต่คนอื่นนะคะ เขาจะอาจจะแบบว่าพูดเยอะ โชว์ผลงานด้วยกันพูดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเนื้องานอาจจะไม่เท่ากับคุณ ซึ่งบางทีคุณอาจจะแพ้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องเป็นทั้งสองอย่างนะ ถึงแม้ว่างานจะได้ต้อง พี อาร์ ตัวเองให้เก่งด้วยนะคะ เอาผลงานของเราเนี่ย เอาความสามารถของเราเนี่ย ให้หัวหน้าดูด้วย ให้หัวหน้าเห็นด้วย คือทำอย่างเดียวเขารู้ไหม เขารู้ แต่บางทีอ่ะ มันต้องมีแบบประจบกันบ้างอ่ะ อ่ะ แนะอย่างนี้ดีกว่า แนะแบบให้ชัดเลยว่าแบบอาจจะต้องมีเข้าไปประจบ อาจจะต้องมีเข้าไปพูดคุย ให้หัวหน้าเห็นบ้าง เห็นหัวเราด้วยนะ <laughs> แล้วมันจะดีนะคะ เพราะไม่งั้นจะมีคนมาแย่งซีนคุณไปหมดเลยส่วนในเรื่องของบริวารที่ด้อยกว่านะคะ ถ้าใครที่เป็นหัวหน้างานแล้วดูอยู่นะ บริวารที่ด้อยกว่านะคะ เดือนนี้จะค่อนข้างแบบว่าเหมือนคุณจะควบคุมหรือว่ากำหนดกะเกณฑ์ให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ค่อนข้างมากนะคะ เขาจะรู้สึกว่าอึดอัดทำอะไรได้ไม่ถนัด หรือถ้า หรือว่าทำอะไรได้ไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าคุณแชร์ข้อมูลหรือว่าคุยกันดีๆ ทำนองว่าขอความร่วมมือขอความเห็นให้เขาได้เสนอไอเดีย หรือว่าให้เขาได้ออกความคิดคิดเห็นอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน feel เลยนะ คุณจะได้ความร่วมมือจากเขาค่อนข้างเยอะ มากกว่าการเข้าไปสั่ง มากกว่าการเข้าไปบอกหรือว่าควบคุม control ว่าจะต้องแบบนั้นนะ จะต้องแบบนี้นะ อย่างนั้นอย่างนี้นะ ลองให้เขาลองเสนอไอเดียมา หรือว่าลองให้เขาแบบแชร์ไอเดียอะไรพวกนี้ออกมาค่ะ มันจะดีกว่านะ มัน มันเหมือนกับว่าให้เขาได้โชว์ความสามารถของเขาด้วย แล้วเขาจะรู้สึกว่าภูมิใจ นะ ที่หัวหน้างานให้ให้เขาได้โชว์ความสามารถนะคะ โดยภาพรวมประมาณนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่า Magic Coin ของเรามีคำแนะนำอะไรให้บ้างสำหรับการใช้ชีวิตในเดือนนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวหยิบสามอันนะคะ อันแรกนะคะได้รูปดาว อันที่สองได้รูปผีเสื้อค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็นสัญลักษณ์ของโอมนะคะ อ่าเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คือทำอะไรสิ่งใดๆที่คุณทำไปเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในสายตาของผู้คนนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นที่จับตามองเป็นที่จดจ้องนะคะ เอาให้ชัดอ่ะให้เห็นให้ชัด อันนี้รูปดาวนะคะ คือทำอะไรก็โดดเด่น ทำอะไรคนก็ให้ความสนใจนะ แล้วก็ผีเสื้อก็ชัดเจนเหมือนกันว่าไปที่ไหนคุณก็จะแบบสวยงามหรือเป็นที่จับตาของบุคคลทั่วไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่อง เน้นเป็นเรื่องงานแล้วกัน เพราะว่าจะเด่นมากนะคะเดือนนี้ เรื่องงานขอให้ทำให้ดีนะ คือผลงานคุณอะเข้าตาแล้วก็โดดเด่นมาก แต่ว่าอยากจะให้เสริมเรื่องของการสื่อสารนะคะ สัญลักษณ์ของโอมนะคะ สัญลักษณ์ของโอมหมายถึงการที่จะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง ผู้ใหญ่จะให้คุณนะคะ หรือถ้าใครนับถือเทพทางฮินดูอยู่นะคะ เดือนนี้ท่านให้พรเป็นพิเศษนะคะ ท่านเน้นย้ำมาเลยว่าให้ไปขอพรท่าน ท่านจะช่วยเหลือนะคะ หรือถ้าใครนับถือหรือว่าบูชาอยู่แล้ว ลองสังเกตดูดีๆค่ะ ท่านอาจจะให้โชคให้อะไรอยู่ก็ได้นะ อ่า keyword ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ